ลักษณะที่ตั้งแม่น้ำอเมซอนมีต้นกำเนิดมาจากเทือกเขาแอนดีสในประเทศเปรูไหลผ่านประเทศโคลอมเบียและเข้าสู่ประเทศบราซิลก่อนที่จะไหลลงมหาสมุทรแอตแลนติกลุ่มน้ำอเมซอนครอบคลุมพื้นที่ประมาณ เจ็ด ล้านตารางกิโลเมตรครอบคลุม เก้า ประเทศ ได้แก่ บราซิล เปรู โบลิเวีย โคลัมเบีย เอกวาดอร์ เวเนซุเอลา ไกอานา ซูรินาเม เฟรนช์เกียนา ลักษณะทางกายภาพ แม่น้ำอเมซอนมีความยาวประมาณ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตร ถือเป็นแม่น้ำที่มีปริมาณน้ำมากที่สุดในโลก ในฤดูฝนปริมาณน้ำที่ไหลออกสู่มหาสมุทรแอตแลนติกมากถึง สี่สิบห้า ล้านแกลลอนต่อวินาที ปากแม่น้ำอเมซอนกว้างที่สุดในโลก ซึ่งอยู่บริเวณทางเหนือของบราซิล
เนื่องจากแม่น้ำอเมซอนเป็นระบบระบายน้ำของลุ่มแม่น้ำอเมซอน แม่น้ำสาขาประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย สายจึงมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศของลุ่มน้ำ ก่อนที่จะมีถนนและรันเวย์ในแอ่งน้ำ ทางน้ำเหล่านี้เป็นเส้นทางหลักในการเข้าถึงพื้นที่ตอนในของบราซิล และครึ่งทางตอนเหนือของอเมริกาใต้นะครับ สภาพภูมิอากาศครับมีอุณหภูมิสูงตลอดทั้งปี อุณหภูมิเฉลี่ยสูงกว่า สิบแปด องศาเซลเซียส และมีปริมาณน้ำฝนมากกว่า สองพัน มิลลิเมตรต่อปีนะครับ
พืชธรรมชาติเป็นป่าดงดิบ บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำอเมซอนเป็นป่าดงดิบเรียกว่าเซลวัส
โดยแม่น้ำอเมซอนจะมีพืชอยู่ สี่หมื่น ชนิด สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอยู่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ชนิด นก หนึ่งพันสามร้อย ชนิด สัตว์เลื้อยคลาน สามร้อยเจ็ดสิบแปด ชนิด และสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำมากกว่า สี่ร้อย ชนิด ปลาน้ำจืดอีกมากกว่า สามพัน ชนิด และแมลงราว สองจุดห้า ล้านสายพันธุ์ ที่ราบลุ่มแม่น้ำอเมซอนมีความหลากหลายทางชีวภาพมากที่สุดของโลก เพราะเป็นพื้นที่กว้างขวาง อุดมสมบูรณ์ มีภูมิอากาศร้อนชื้น ต้นไม้ขึ้นหนาแน่น และมีแม่น้ำสำคัญหลายสายไหลผ่าน ซึ่งเอื้อต่อการเจริญเติบโตของพืชและสัตว์นานาชนิด